ครับ สวัสดีผู้ใหม่เมืองเก่าครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งอันปรับหน้าครับ โอ้ย เฮ็ดดีก็ บ่มักครับ มันว่าเฮ็ดขี้ร้ายขี้ร้ายเพิ่นค่อยมักครับ เฮ็ดดีเก็บงานเรียบๆบ่มักครับ มักหม้องอัน เบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดหยังครับ ท่าเบิ่งครับ เอาเดี๋ยวสิตั้งระดับให้เบิ่งครับว่ามันสูงหม้องใดครับ นี่เอา อยากให้เบิ่งครับว่ามันสูง <laughs> ว่ามันต่ำหม้องใดครับ เห็นบ่ครับ ผู้ใดก็เถียงว่าแกนั้นรูปครับ แต่ว่า แกนั้นมันสูงครับ นี่ครับที่แรกผมสิดันลงไปครับเนี่ย เราว่าโอ้ยมึงดันลงมาเฮ็ดหยังว่าซั่น มันสูงไปพอแห้งแล้วว่าซั่นนี่ครับเบิ่งครับ เห็นบ่ครับมันคนละระดับกันเลยเด้ครับ อันนี้สิเป็นตัวผมเกลียดลงมาครับ นี่เห็นบ่ครับ ที่จริงมันสิได้มันสิเป็นระดับนี้เห็นบ่ หม้องขาดรอยต่อนี่ เห็นบ่ครับมันคนละระดับกันเลยครับ นี่ครับเห็นบ่ ดินมันอยู่คนละชั้นครับ ระหว่างนี่เห็นบ่นี่ ลงมานี่ครับ ดินมันอยู่คนละชั้น แต่เพิ่นสิเถียงว่าโอ้ย ฝั่งนี้มันฝั่งนี้หม้องนี้นี่สูงครับ พุ่นน่ะเกียดขึ้นไปเทิงพุ่นครับบัดนี้ นั่งเบิ่งใส่กันเลยครับนี่ เจ้าของนาว่าบ่มักครับเก็บงานเรียบๆบ่มัก มักฮอยดูดอาลาดไว้ว่าซั่นครับ จัดให้ครับ บ่เคยขัดใจครับ นี่แหละครับมันหลายคนหลายว่าครับ บางคนก็ว่างามว่าเรียบบางคนก็โอ้บ่มัก ไทบ้านนี่ผมบ่บ่บ่เข้าใจคือกันครับ จักแบบใด เห็นบ่ครับ นี่ ให้เบิ่งคักๆเลยเด้อนี่ เห็นบ่ครับมันเป็นบัวแล้วก็เกยขึ้นไปเด้อครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่มันเป็นบวกนู่นขึ้นไปครับ เออเอาทั้งไถทั้งเกียดไปเลย โอ้ยตายตายตาย รถเพิ่นครับ แต่เพิ่นสิเฮ็ดตัวน้ำมันก็น้ำมันเบิด โอ้สายตาเอียงครับ ผมว่าสิเฮ็ดให้ดีๆบ่มักครับ มักจั่งซั้นครับว่าเรือลาดครับ โอ้น่าหลายให้อยู่เดะครับ โอ้ผมว่าสายตาเลาเอียงแหละผมว่า เบิ่ง คันหน้าอัดแล้วก็ไปอัดอีกโอ้ ตายพี่น้อง นี่ มันก็เป็นบัวอยู่แก่นั่นตั่ว เกตอ้อมให้แน่อยู่บัดนี้ เอา คือเกตลงมาอยู่คันว่ามันสูง ฝุ่นหลายปานนั้นพอปานนั้นครับ อืม <laughs> สงสัยอยากขับรถตินี่ เทิงเฮ็ดเทิงจ่มครับ อืม มือใหม่คือเก่าล่ะครับนี่ ไถบัดนี้เอ้าลงไปเจ้า มันแฮ่งเป็นบวกส่ำใดโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งในกล้องมันสิเห็นบ่นี่ นี่ครับมันนูนนี่ครับผมว่าสิไล่ดินลงมาใส่นี่ครับ ไล่เรียงบาเรียงบาแล้วก็แล้วว่าซั่น เพิ่น เอาแล้วแต่เพิ่นครับ ทีแรกก็ว่าสิเฮ็ดให้งามพู้นล่ะครับว่าสิ เฮ็ดไล่ดินลงมาแล้วสิเก็บงานงามงามครับ บ่เอาครับ บ่มัก มักอุลุอาลาดครับ ไทบ้านนี่ มักสไตล์แบบว่า ถ้ามันอันนั้นครับ คันถ้าเกิดว่า มันเรียบนี่แปลว่ามันมันบ่ได้แก่นเดะครับพี่น้อง คันเรียบนี่มันอ่อนอยู่เดะครับ แค่เราให้เฮ็ดให้มันสมเงินเพิ่นซื่อซื่อครับ แต่ว่านี่แล่นอ้อมจั่งซี้มื้อใดมันสิแล้วครับนี่ปรับนา นาแปดไร่ครับ น่ะเห็นบ่ นั่น ดันขึ้นไปเฮ็ดหยังซั้นนี่อยากรู้ซั้นดอกครับ ไผมีความรู้ก็บอกผมแหน่ครับ คันดันขึ้นเทิงมันก็สูงแม่นบ่ล่ะครับ คันดันเรียงบาเรียงบาจั่งซี้มันยังมีหม้องแล้วอยู่เดะครับ ดันเรียงเรียงบาเรียงบาลงมาจั่งซี้ลงมาถมนี่ครับ อ๋อมันต่ำจัดเลยครับนี่ เบิ่งแต่ระดับดินผมไล่มานี่เป็นหยังครับ เห็นบ่ครับ มันคนละระดับเลยเดะครับ เห็นบ่มันเป็นบวกนี่ เพิ่นหั้นเถียงครับว่าหม้องนี้มัน สูงว่าซั้น โอ้ ใจขาด ผมแทบใจขาดตายครับ สายตาเอียงบ่ ว่าไปหาหมอแล้วบ่เจ้า นี่ครับไร่นี่ผมปรับครับนี่ นี่ครับอะไรตาดินเสมอ มันก็เสมอครับ เพิ่นว่า บ่มักครับแบบนี้บ่มัก มักเฮ็ดรอยอุลุอุลาดไว้จั่งซี้ เพิ่นว่า บ่มักครับจั่งซี้ อันเรียบเรียบฝั่งนั้นแฮ่งบ่มักครับ โอ้ เงิดหลาย นี่ครับมักเป็น เป็นจั่งซี้ครับเพิ่นว่า เนี่ยขาดครับเว้ย <laughs> เอ้เพิ่นบ่มักครับเรียบๆเพิ่นมักกู้จั่งซี้ครับนี่ จัดให้ครับ นี่ครับ เพิ่นมักแบบนี้นี่เพิ่นมักจั่งซี้ เนี่ยเพิ่นมักแบบนี้ครับ <laughs> เจ้าของนา บ่มักเรียบๆครับ จัดให้ได้เบิดครับ ว่าแต่สั่งครับ อันนี้เจ้าของนาเพิ่นว่าจั่งใดบุครับผมก็บ่รู้คือกัน หรือว่าเพิ่นเว้าเองก็บ่รู้เด้ออันนี้ เลามาเว้าให้ฟังครับ ว่าเพิ่นบ่มักว่าซั้นครับ อันเราก็อยากเฮ็ดให้มันสมราคาเพิ่นครับ ได้พาไปเบิ่งอั่นผมเฮ็ดไว้ครับ แบบนี้เพิ่นบ่มักครับเพิ่นว่า นี่ครับ แบบนี้เพิ่นบ่มักเพิ่นว่า จั่งซี้เรียบเรียบแบบนี้เพิ่นบ่มักครับนี่ เพิ่นมักแบบเป็นรอยอุลูดอาลาดไว้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่แหละครับ คนเรามันบ่คือกันครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ